มือนี้ตั้งใจต้องได้ต้นนี้
สองรอบแล้วครับเสียมหักแล้วครับครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วเสียมหักไปแล้วต้นนี้ รอบนี้อย่าหักนะจ๊ะ นี่
เว้ย
คนขุดกล้วยให้นะคะ
ไม่
ถ้าไม่มานี่ไม่มาก็คือไม่กลับบ้านค่ะ
ขุดได้ไหมเนี่ย เออไม่มาก็บังคับค่ะ
บังคับค่ะไม่มาไม่ได้ นี่ ไม่มาก็
อ๋อ
บังคับให้มาขุดให้ได้ ไม่
เดี๋ยวห้องหลักค่ะโอ้
บ่เป็นหยังขาดนิดๆหน่อยๆบ่เป็นหยัง
เพราะมันติดขี้ตม
ให้มันมีรากติดขนาดนั้นมันก็ได้แล้ว
เราต้องเอาตรงนี้
นี่ได้แท้ได้แท้จวกๆแล้ว นี่
ขึ้นไหมเสียมหักอีกโอ้โหเดี๋ยวเสียมหักอีก
อย่าอย่าหักเด้ออย่าหักเด้อ
หักอีกคะนี่ยีลุไผ่
อีกการซื้อไปใส่เขา
เสียมยีลุ้นหรือเสียมไผ่คะนี่
นี่
ครั้งที่แล้วเสียมยียอด
<laughs> นี่มันต้นไม่อาจจะไม่ด่างเด้อ
มันต้องโยกโยกนิดนึง
มันน่าจะด่างนะคะเนี่ยตอนนี้ด่างตอนนี้ด่างแต่มันมาบด่างมันเขียวใช่ไหม
อ่ะโอ้นี่นี่ฟังพี่
เดี๋ยว
หญิงจอยอยู่ฝั่งนี้
ต้นไม้ออกมาน่าจะด่าง นี่หูใบนุใบนุนสวยๆ
นี่จอย มันคือออกยากคืออะไรจอย
นี่จึก
โอ้ยจอยลาก
ดูให้ลากติดเด้อ
ลาก เอาเนี่ยนะว่าเนี่ย
ฮะ
ดึงก่อนดีกว่าไหม
อึดอึดมีลากบ่กูจึกจึกลากติดติดติดเยอะ
แล้วว่ามันติด มันติดแรง เอาเอาเอาออกสิ
นิดนึง จึกนึงจึกนึง
อืม มันติดขี้ตัวมันไง
ได้มันติดขีดตัวมันเอายากเนาะ
มันถมขี้เอที่ไง
มันมันผมลึก ถ้าลากติดได้แท้
เออออกแล้วน้องหัวนะ
เออได้บ่มีลากบ่ ฮะ
ได้นิดนึงยังดีจอยจะมันขาดอยู่ได้จอย
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
จะไปเลี้ยงใส่กระถางก่อนนะไปลงดินเดี๋ยวมันโดนหมด